สวัสดีครับพบกับช่องกับข้าวบ้านอ้ายนะครับวันนี้ท่านผู้ชม แนะนำมาในเมนูสันคอหมูคั่วพริกเกลือนะครับเป็นเมนูที่รสชาติออกจะเข้มข้นหน่อยนะครับแล้วก็เผ็ดร้อน ด้วยพริกขี้หนูสวนแล้วก็ พริกไทยอ่อนนะครับมีส่วนผสมของสมุนไพร อย่างพริกไทยอ่อนรากผักชี กระเทียมจีนกระเทียมไทย แล้วก็ให้สีสันด้วยพริกจินดาแดงนะครับเอาละครับเดี๋ยวขั้นตอนวิธีการทำ มีอะไรบ้างเทคนิคอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ ครับสันคอหมูนะครับผมก็จะหั่นเป็น เป็นเต๋าพอดีคำนะครับแล้วก็ผมก็จะมาเตรียม รากผักชีนะครับก็จะขูด ขูดนิดหน่อยนะครับให้น้ำมันของเขา ออกมานะครับก็จะได้มีความหอม กระเทียมไทยนะครับผมก็จะทุบกระเทียมไทย เราใช้ทั้งเปลือกนะครับกระเทียมไทย เพราะเปลือกเขาอ่อนนะครับเราจะเอาลงไป เปลือกเขาจะทำให้ มีความหอมด้วยนะครับ ใส่ไปกับ รากผักชีนะครับ จะมี กระเทียมจีนนะครับ ครับ พริกขี้หนูสวนก็ หั่นเป็น ซอยนะครับ ไอ้พริกจินดาแดงนะครับ หั่นเหมือนพริกขี้หนูเลยนะครับ พริกไทยเม็ดนะครับผมก็จะเก็บแกะเอาเป็นออกเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ให้เวลาเรา กัดโดนก็จะได้ความหอมนะครับของพริกไทย ครับ ไฟนะครับเทน้ำมันลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วผมก็จะเอาสันคอหมูที่หั่นเป็นเต๋านะครับ เอาเขาลงไป นาบ กับกระทะก่อนนะครับ หั่นชิ้นพอดีคำนะครับ ก็จะสวยเวลาเรากัด ก็จะตักได้พอดีคำ กระเทียมรากผักชีนะครับ ลงไปผัด ให้เขาหอมนะครับ ก็จะใส่พริกไทย ป่นนะครับประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ลงไปผัดให้หอมนะครับ ตามด้วยกระเทียมจีนนะครับ แล้วผมจะเอาพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาแดงนะครับลงไปผัด ตามด้วยพริกไทยอ่อนนะครับ เติมเหล้าจีนนะครับ ก็จะปรุงรสซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยหนึ่งช้อนชานะครับ ตัดหวานนิดหน่อยนะครับครึ่งช้อนชาพอครับ เกลือลงไปอีกครึ่งช้อนชานะครับ แต่งต้นหอมที่เป็นก้านนะครับลงไปผัดด้วย ก่อนยกลงนะครับเติมน้ำมันงาลงไปประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ นะครับ เสร็จแล้วครับกับหมูสันคอคั่วพริกเกลือนะครับ เมนูนี้ก็จะเผ็ดร้อนพริกแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าจะเป็นยังไง อืม หมูนุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็ มีความหอมของพริกไทยตัดโทนพริกไทยอ่อนพร้อมกับพริกขี้หนูสวน ก็รากผักชีกระเทียม รสชาติเข้มข้นมากเลยครับ กินกับข้าวร้อนๆก็อร่อยนะครับ ก็ ลองทำตามมาดูนะครับ แล้วอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องกับข้าวบ้านอ้ายด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องกับข้าวบ้านอ้ายได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ใน เพจ Facebook และก็ช่อง YouTube นะครับ ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นะครับ วันนี้สวัสดีครับ